สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับคุณครูอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาสาธารณสมบัตินะครับ เอ๊ะนักเรียนคงยังไม่เข้าใจใช่ไหมครับว่าสาธารณสมบัตินั้นคืออะไรอ่าเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันเลยนะครับคำว่าสาธารณสมบัตินะครับ หมายถึงทรัพย์สินและวัตถุสิ่งของที่เป็นของส่วนรวมนะครับ ซึ่งประชาชนทุกคนนะครับสามารถใช้ร่วมกันได้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสาธารณสมบัตินั้นมีอะไรกันบ้าง อ่ะ ภาพแรกนะครับนักเรียนอันนี้นะครับเป็นสาธารณสมบัติ ซึ่งเป็นของส่วนรวมนะครับ คือเราจะต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับ ให้มีความคงทนและสามารถใช้ได้นานๆนั่นเองนะครับ และเรายังต้องใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนั่นเองอาจากรูปภาพนะครับเราจะเห็นว่าอันนี้นะครับเป็นภาพ โต๊ะนั่งใช่ไหมครับนักเรียนเก้าอี้นะครับในสวนสาธารณะ ซึ่งเป็นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับประชาชนที่ไปออกกำลังกายหรืออยากจะออกไปสูดอากาศภายนอกที่บริสุทธิ์นี่ครับ ดังนั้นเราจึงต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับ ให้สามารถใช้งานได้นานๆนั่นเอง ต่อไปนะครับ เราเห็นว่าชุมชนแต่ละแห่งนะครับ มีสาธารณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางชุมชนนะครับ นอกจากจะมีอะไรครับนักเรียน มีเสาไฟฟ้านะครับ มีสายไฟ หลอดไฟ ไว้สำหรับให้แสงสว่าง แก่ผู้คนที่สัญจรในชุมชนนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสาธารณสมบัติที่มีประโยชน์ต่อประชาชนทุกคนนั่นเองนะครับ เพื่ออย่างน้อยนะครับ มีแสงสว่างตอนกลางคืน ก็ยังสามารถช่วยอะไรครับนักเรียนให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องช่วยกันดูแลรักษาเป็นอย่างมาก เป็นไงภาพนักเรียน รูปภาพนี้คุณครูเชื่อว่านักเรียนเคยเห็นหรือเปล่าครับ ในปัจจุบัน เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็น สิ่งของเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นตู้โทรศัพท์นั่นเองนะครับ นักเรียนซึ่งมีไว้สำหรับใช้สื่อสารแจ้งเหตุด่วน หรือเหตุร้ายต่างๆนะครับ ในยามฉุกเฉินที่เราทำไมครับ โทรศัพท์อาจจะไม่อยู่กับตัวเราใช่ไหมครับนักเรียนหรือทำไมครับ โทรศัพท์เราแบตหมดเราก็สามารถที่จะสามารถ ใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะได้นะครับ แต่ในปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยีของเรานะครับ นักเรียน เราสามารถมีอะไรครับนักเรียนมีโทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่เป็นของส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นตู้โทรศัพท์ที่เราพบเห็นเนี่ยบางตู้อาจจะ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้มีการอะไรครับนักเรียนบำรุงรักษาหรือซ่อมแซมนะครับ แต่ในอดีตนะครับย้อนไปสักประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับ โต๊ะโทรศัพท์เหล่านี้นะครับ มีประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็มีให้พบเห็นได้มากนะครับ ในแต่ละที่นะครับที่เป็นสถานที่สาธารณะที่เราสามารถใช้งานได้นั่นเอง อ่ะต่อไปนะครับ อันนี้นะครับเป็นแม่น้ำลำคลองนะครับ ใช้สำหรับเป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำนะครับ ซึ่งในการค้าขายในการติดต่อนะครับ ในปัจจุบันเราก็ไม่ใช่ว่ามีแค่การค้าขายหรือการติดต่อ หรือการขนส่งสินค้าแค่ ทางบก หรือทางอากาศอย่างเดียวนะครับ เรายังมีทางน้ำด้วยนะครับ ก็คืออาจจะใช้อะไรครับนักเรียนเรือในการนะครับ ขนส่งสินค้านะครับ ดังนั้นแม่น้ำลำคลองก็จึงเป็นเส้นทางหนึ่งที่ใช้ในการสัญจรหรือการคมนาคมนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพถนนนะครับนักเรียน ซึ่งคุณครูบอกไว้แล้วว่าในการสัญจรหรือในการขนส่งหรือการคมนาคมนะครับ ก็มีทั้งทางบกทางน้ำใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับเป็นภาพของศาลาที่พักริมทางนะครับ มีไว้สำหรับพักเหนื่อยจากการเดินทางนั่นเองนะครับ สมมุติว่า เราขับรถมาแล้วเกิดฝนตกใช่ไหมครับนักเรียน เราก็ยังสามารถทำไมได้ครับ เข้าไปหลบพักอะไรครับนักเรียนในศาลาเพื่อหลบฝนเพื่อให้เราไม่ได้นะครับ เพื่อให้เรานั้นไม่เปียกฝนได้นะครับนักเรียน หรืออาจจะขับรถมาเหนื่อยๆร้อนๆขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วทำไมครับนักเรียน เกิดอยากจะพักแล้วก็สามารถจอดแล้วก็นั่งพักได้นะครับ หรือบางที่ก็เป็นอะไรครับนักเรียนเอาไว้สำหรับ รอนะครับรถประจำทางนั่นเอง ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ ซึ่งมีไว้ให้สำหรับเด็กทุกคนนะครับ สามารถเล่นกันได้อย่างสนุกสนาน อันนี้ก็อาจจะอยู่ในสวนสาธารณะหรือสถานที่ที่จัดไว้นะครับ ตามหมู่บ้านหรือตามโรงเรียนนะครับ หรือโรงพยาบาลนะครับ ที่มีไว้สำหรับให้เด็กๆ ไว้สำหรับเล่นกันในช่วงที่อะไรครับนักเรียนที่ผู้ใหญ่ทำธุระอยู่นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องช่วยกันนะครับ รักษา ความสะอาดหรือรักษานะครับ รักษาความ คงทนนะครับ ใช้แล้วก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับนักเรียน ซึ่งมีไว้สำหรับพักผ่อนนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายครับ อันนี้นะครับ จากรูปภาพแล้วก็เป็นภาพที่เวลานะครับ ตอนเย็นๆหรือเช้าๆใช่ไหมครับ ก็จะมีการออกมา ร่วมกันนะครับแสดง ออกกำลังกายใช่ไหมครับนักเรียนเพื่อรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราสามารถรักษาช่วยกันดูแลรักษาได้ก็คือนะครับ เก็บขยะใช่ไหมครับ ไม่ทิ้งขยะให้มันทำไมครับนักเรียนดูสกปรกนั่นเอง ต่อไปนะครับ สาธารณสมบัติบางอย่างในชุมชนของเรานะครับ อยู่ในสภาพที่ดีสะอาดและใช้ประโยชน์ได้นะครับ แต่บางอย่างก็มีการชำรุดเสียหายนะครับ ดังนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษาให้สะอาดและบูรณะซ่อมแซมนะครับ ให้อยู่ในสภาพที่ดีเสมอ เพื่อให้คนในชุมชนนะครับ ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันต่อไปนานๆนั่นเอง ไม่ใช่ว่าเราไปใช้แล้วเราก็เล่นอย่างสนุกสนาน พอถึงเวลาคนอื่นมาใช้ต่อเรา มันทำไมครับ มันพังไปแล้ว คนอื่นก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ นักเรียน อ่ะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะใช่ไหมครับนักเรียน ซึ่งคุณได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ และเห็นว่าถ้าเรามองไปแล้วเจอภาพแบบนี้นะครับ เป็นยังไงครับนักเรียน เราก็จะอยากจะเข้าไปพักผ่อนใช่ไหมครับนักเรียน มองไปแล้วสะอาดตาใช่ไหมครับนักเรียน อากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่านั่งพักใช่ไหมครับนักเรียน ดังนั้นการรักษาสาธารณสมบัติจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะครับ ทุกคนจะต้องช่วยกันดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดี คงทนและสวยงามนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและสูงสุดนั่นเองนะครับ และยังเป็นการประหยัดรายจ่ายของชุมชนแล้วก็ประเทศด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องของการรักษาความสะอาดนะครับ เราสามารถช่วยกันรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยได้นะครับ โดยทิ้งขยะให้ลงถังนะครับ หรือทิ้งให้เป็นที่นะครับ ไม่ขูดขีดนะครับ เขียนหรือพ่นสีตามกำแพง ต้นไม้ หรือตู้โทรศัพท์และสถานที่อื่นๆนั่นเอง ต่อไปนะครับ เราจะมีการนะครับขุดลอกคูคลองนะครับ ซึ่งนะครับนักเรียนสิ่งต่างๆ บางทีนะครับ ระยะเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่เนี่ยบางคนอาจจะเกิดนะครับ ทิ้งขยะลงไปใช่ไหมครับ หรืออาจจะมีผักนะครับ วัชพืชของน้ำ วัชพืชน้ำนะครับ ที่มันทำไมครับ ทำให้ทางน้ำนั้นไหลไม่สะดวกนะครับ จึงต้องมีการช่วยกันขุดลอกคูคลอง เพื่อให้น้ำไหลได้สะดวก แล้วก็ไม่ทิ้งขยะมูลฝอยหรือสิ่งสกปรกลงในแม่น้ำลำคลองนะครับ เพราะจะทำให้น้ำเกิดการเน่าเสียและสัตว์ที่อาศัยอยู่น้ำก็จะทำไมครับ ตายด้วยนั่นเอง ต่อไปนะครับเราพูดถึงเรื่องของการซ่อมแซมนะครับ คือเราสามารถช่วยกันซ่อมแซมหรือบูรณะสาธารณสมบัติของเรานะครับ และสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยที่มันชำรุดอยู่เนี่ยให้กลับมาอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นหรือการนำกลับมาใช้ใหม่นั่นเองนะครับ อย่างเช่นถนนของเรานะครับ นักเรียนเราจะเห็นว่าจะอาจจะมีการซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ นักเรียนขับรถไปด้านนอกนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถนนถ้าเกิดมีอะไรครับนักเรียนมีหลุมหรือมีบ่อนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดอะไรครับ อุบัติเหตุในการอะไรครับ เดินทางได้นั่นเอง ต่อไปนะครับ การไม่ลักขโมย คือการไม่ลักขโมยทรัพย์สินที่เป็นของส่วนรวมนะครับ เช่นอะไรครับนักเรียน อย่างเช่นตู้โทรศัพท์สาธารณะเนี่ย เราจะมีการหยอดเหรียญใช่ไหมครับ ในสมัยก่อนหรือในปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับ คือต้องมีการหยอดเหรียญเข้าไป บางคนอาจจะไปทำไมครับ ไปลัก ไปงัด ไปแงะ ใช่ไหมครับ นักเรียนเอาเหรียญหรือเอาเงินที่อยู่ในตู้โทรศัพท์สาธารณะเนี่ยมาเป็นของของตัวเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยนะครับนักเรียน และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับ ไม่ให้มีใครมาลักขโมย แล้วก็ทำลายข้าวของที่เป็นสมบัติส่วนรวมของเราได้ ต่อไปครับเป็นการเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งเราควรเข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมในการดูแลรักษาสาธารณสมบัติตามโอกาสต่างๆที่สมควรและเหมาะสมกับวัยของเรานะครับ เช่น การช่วยกันปลูกป่านะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อเพิ่มความร่มรื่นนั่นเอง ต่อไปครับเรามาพูดถึงสาระน่ารู้นะครับ คำว่าสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับ ก็คือทรัพย์สินนะครับ ทุกชนิดของแผ่นดินนะครับ ทั้งเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า หรือที่ดินถูกเวนคืนนะครับ หรือที่ถูกทอดทิ้งนะครับ หรือกลับมาเป็นของแผ่นดินตามกฎหมายนั่นเองนะครับ ทรัพย์สินสำหรับพลเมืองที่ใช้ร่วมกัน เช่น ทางหลวง ทะเลสาบ ชายฝั่งนะครับ ทรัพย์สินที่ใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะสถานที่ราชการนะครับ เรือรบ อาวุธ ยุทธภัณฑ์นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ เราใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ หรือสงวนไว้เพื่อใช้เป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับ จะโอนให้แก่กันไม่ได้ เว้นแต่อาศัยกฎหมายนะครับ เฉพาะหรือแม้แต่ห้ามยกอายุความนะครับ ขึ้นต่อสู้แผ่นดิน และห้ามยึดทรัพย์สินของแผ่นดินเป็นของตนเองนั่นเอง ต่อไปครับเรามาดูกิจกรรม ร่วมกัน นะครับ หากเราไม่รักษาสาธารณสมบัตินะครับ จะเกิดผลเสียอย่างไรนะครับ นักเรียนอ่ะ เรามาช่วยกันดูนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่หัวข้อนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษานะครับ คลองจะตื้นเขิน ชำรุดทรุดโทรม แม่น้ำลำคลองทำไมครับ สะอาด ไม่มีความเรียบร้อย ความเป็นระเบียบนะครับ อาจจะคิดว่าข้อไหนที่ถูกต้องบ้างนะครับ คลองตื้นเขินใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันรักษา อ่า ถูกต้องนะครับ ต่อไปแล้วครับ สิ่งต่างๆก็ทำไมครับ ชำ ชำรุดทรุดโทรมไปใช่ไหมครับ ต่อไปแล้วครับ ไม่มีความระเบียบและเรียบร้อยนั่นเอง ทีนี้นะครับเรามาทดสอบความเข้าใจนะครับว่าสาธารณสมบัติมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ก็คือเป็นสมบัติส่วนรวมนะครับ ทุกคนสามารถใช้ร่วมกันได้ ทำไมเราต้องดูแลรักษาสาธารณสมบัติของเราครับนักเรียนก็เพื่อให้สาธารณสมบัติของเรานะครับมีความคงทนอยู่ได้นานๆนะครับ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์จากสาธารณสมบัตินี้นะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาจะเกิดอะไรขึ้นครับนักเรียนนะเห็นไหมครับว่าสิ่งที่ตามมามีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อาจจะเช่นเลยครับต้องเสียค่าใช้จ่ายหรืองบประมาณ เพื่อไปซ่อมแซม สิ่งที่มันชำรุดเสียหายใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาช่วยกันสรุปความรู้วันนี้นะครับที่เราได้เนาะก็คือสาธารณสมบัตินะครับ เรารู้แล้วว่าเป็นทรัพย์สินหรือวัตถุสิ่งของที่เป็นของส่วนรวมนะครับ เป็นของที่ทุกคนนะครับสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ไม่สามารถนำมาเป็นของตัวเองได้นะครับ สอง เราต้องช่วยกันนะครับ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับ เพื่อให้เกิดความคงทนและสามารถใช้ไปได้นานๆนั่นเองอ่ะ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเรียนจบแล้วนะครับ เราก็จะมา ทำแบบทดสอบนะครับ ซึ่งคุณครูจะทำแบบทดสอบนะครับ ไว้ในลิงก์ Google Form นะครับ ลงไว้ใต้คลิปวิดีโอการสอนของคุณครูนะครับ เมื่อเรียนจบแล้วเรียนก็สามารถเข้าไปทำแบบทดสอบส่งคุณครูได้นะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ